เรื่องสั้น ชอบแซนวิช แต่งเรื่อง และให้เสียงโดยอนัตตา สายตาของเขา ผู้ที่เป็นชายในชุดวันเกิด กำลังมองสาวฝาแฝดลูกครึ่ง ซึ่งอยู่ในชุดสีขาว ค่อนข้างจะวาบหวิวตรงหน้าเขา พวกหล่อนมีหุ่นราวกับนาฬิกาทราย แชมป์หนุ่มหล่อวัย 23 กำลังซีดปากพร้อมรบเต็มที่ เขาอยากจะเอื้อมมือไปหาสาวฝาแฝดคู่นั้นเพื่อทำตามใจบ้าง แต่ข้อมือของเขาทั้งสองข้างถูกผูกเอาไว้ด้วยอะไรบางอย่างติดกับหัวเตียง พวกหล่อนใช้สายตาเพ่งมองเขาแทบจะกลืนกิน เปิดเพลงสิบี เอบอกเบาๆเสียงกระเซา ได้สิ บีทำตามที่พี่สาวบอก แค่จังหวะเพลงดัง สองสาวต่างโยกย้ายส่ายสะโพก ต่อหน้าต่อตาเขาเลย บอกได้เลยว่าเขาแทบบ้าคลั่ง ขอทีเถอะ มาช่วยปลดปล่อยอารมณ์ให้เขาสักทีเถิด แต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เพราะพวกเธอกลับหันหาเข้าหากัน และเริ่มเล่นรักกันต่อหน้าเขา ได้โปรดเถิด ตรงนี้ ตรงนี้เขาอยู่นี่ไง ยังอีก พวกเธอยังคงทำต่อหน้าต่อตา มือไม้ของพวกเธอก็อยู่ไม่สุข กว่าจะจบสิ้นเขาแทบคลั่ง ตายอยู่แล้ว สาวๆ ได้โปรดมาหาผมสักที แชมป์อ้อนวอน เงียบ พวกหล่อนตวาดใส่เขา เขาจึงได้แต่กัดริมฝีปาก อดทนมองดูพวกหล่อนยั่วกิเลสของเขาต่อไป ไม่ไหวแล้วนะ อย่าให้หลุดไปได้บอกเลยว่าจะทำโทษแบบเรียงตัว ทว่าสองสาวกลับหาความสุขใส่แต่ตัวเองต่อหน้าต่อตาเขา เสียงของพวกเธอยังคงดังอยู่จนต้องจดบันทึกเอาไว้ในโสตประสาท จบแล้วเกมรักของพวกเธอมันสิ้นสุดลงด้วยฝีมือของพวกเธอเอง ทำเอาเขาอยากจดน้ำลายสอ ก่อนที่พวกเธอจะค่อยๆคลืบคลานเข้ามาหาและเริ่มแตะต้อง ให้เขา หัวใจเต้นระทึก ปากครางซีดอยากให้เธอตามใจเขาบ้าง แต่พวกเธอกลับตามใจแต่ตัวเอง ไม่สนใจเขาเลย คนหนึ่งจับคนหนึ่งลูบ แบบนี้ก็ได้หรอ ฉันจองข้างบนคนหนึ่งบอก ฉันจองข้างล่างอีกคนหนึ่งบอก บอกแล้วตรงเข้าหาเขา บอกตามตรง เขาไม่รู้หรอกว่าคนไหนเป็นคนไหน แต่บอกได้เลยว่าได้หมดทุกคน ขอให้พวกเธอช่วยปลดปล่อยให้เขา เขาก็ดีใจนักหนาแล้ว สองสาวแข่งกันเปล่งเสียงครวญคราง เกือบแล้วพวกหล่อนเกือบแล้วแล้วเขาล่ะ แชมป์แทบจะโอดครวญ เมื่อสาวที่จ้องอยู่เบื้องล่างทำให้เขาแทบคลั่ง แต่ที่แย่ไปกว่านั้นเธอกลับทรมานเขาเสียแทน เพราะเธอไล่หาดวงดาวก่อน และแล้วก็ปล่อยให้เขาติดค้างอยู่บนนั้น งั้นเขาขอหวังพึ่งสาวอีกคนหนึ่งก็แล้วกัน ทว่าสาวอีกคนกลับส่งเสียงกรีดร้องดังลั่นแล้วพบเจอกับสิ่งที่หล่อนตามหา สองสาวทิ้งเขาไว้กลางอากาศแบบนั้นนั่นเอง โธ่ ทำไมทำแบบนี้ละจ๊ะที่รัก เขาวอนขอ แต่พวกหล่อนกลับหันมาหาเขาแล้วเชิดหน้าใส่ ตื่นได้แล้วตังงั่ง พวกหล่อนดีดนิ้วดังเปาะต่อหน้าเขาเลย ทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกและตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุกยามเช้า ได้เวลาทำงานแล้ว นี่เขา บ้า บ้าไปแล้วถึงขนาดเก็บเอาไป เพราะวิดีโอที่เขาดูเมื่อคืน เขาจึงฝันถึงเลยเชียวหรือ แชมป์เดินคอตกเข้าห้องน้ำและจัดการกับตัวเองพร้อมกับจินตนาการถึงเสียงของฝาแฝด จนกระทั่งเขาได้ไปถึงฝั่งฝันบ้าง เอาไว้ถึงพรุ่งนี้ก่อนเถอะนะ ขอให้เขาได้ฝันแบบนี้อีกนะ เขาจะได้มีความสุขตามไปบ้าง จบแล้วนะคะ ชอบแซนด์วิชเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เข้ามาบ้างเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ